ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ หก พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด เจ็ด กับ เก้า ฟัน เจ็ด จอ เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดแปด เก้าศูนย์ เก้าสี่ และ เก้าเจ็ด ตัวเน้น เจ็ดหนึ่ง ชุด สาม ตัว สี่เจ็ดหนึ่ง และ หนึ่งเก้าแปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ